สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับสำหรับแปลงนาใครที่ข้าวไม่ยอมออกรวง หรือว่าออกรวงช้า หรือว่าข้าวท้องอั้น หรือว่าไม่ยอมออกรวง เรามีเทคนิคดีๆในการเร่งให้ข้าวออกรวงได้ไวขึ้น และก็ทำให้ข้าวออกรวงได้เสมอขึ้น ในแนวทางของช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังแนวทางของผมเลยว่า วิธีทำให้ข้าวออกเสมอและก็ทำให้ข้าวเนี่ยออกพร้อมกัน โดยที่เราไม่ต้องเปลืองเงินเลยแม้แต่บาทเดียว โดยการที่เราจะต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราทำการใส่น้ำ ในช่วงลักษณะ ท้องกระถางปลาทูนะครับ ก็คือใบปลาทูขึ้นแบบไหนแบบนี้ครับ ก็คือในตอนที่ข้าวกระถางปลาทูนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับกระถางปลาทูแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ ทำการใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปให้เต็มแล้วก็ทำการฉีดยารอบ ออติว่านะครับ หลังจากเราฉีดยารอบออติว่าไปแล้ว หลังจากนี้แหละครับ เราจะไม่เติมน้ำใส่ลงไปเลยนะครับ แม้แต่หยดเดียว ปล่อยให้ดินแห้งไปเลยนะครับ แห้งในขณะที่ดินเนี่ย มีความชื้นนะครับ ก็คือเนี่ยดินมีความชื้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราจะปล่อยให้ดินมันแห้งแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำเลยนะครับ จนกว่าข้าวพวกท่านจะออกรวงหมดนะครับ เราจะไม่ทำการใส่ น้ำลงไปเลย เมื่อข้าวออกรวงหมดแล้วนะครับ เราถึงจะเติมน้ำอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็คือความหมายง่ายๆ ใส่น้ำในช่วงระยะข้าวสร้างรวงอ่อน นะครับ ในท้อง 2 น้ำจะต้องแห้งในระยะที่ข้าวเริ่มออกรวงเยอะขึ้น แบบที่ท่านเห็นอย่างเงี้ย ถ้าข้าวออกรวงอย่างเงี้ย น้ำต้องแห้งครับ ถ้าแห้งจะช่วยการบังคับให้ข้าวออกรวงได้เร็วขึ้นไวขึ้น และอย่างสุดท้าย การที่ น้ำแห้งเนี่ยมันจะช่วยให้ข้าวออกรวงดี ออกรวงเสมอขึ้นนะครับ และก็แก้ปัญหาเรื่องข้าวไม่เข้าเม็ด ข้าวจุดที่งามที่ไหลเกินไป หรือข้าวที่ไม่ยอมทิ้งเม็ด นะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในแนวทางของผม ก็คือระยะที่เราฉีดออติว่าเราจะปล่อยให้น้ำมันแห้งเอง หรือว่าปล่อยให้น้ำมันไม่มีไปเลยนะครับ จนกว่าจะออกรวงหมด ถ้าน้ำยังมีดินยังชื้นอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องวิสัยนะครับ ไปวิสัยอีกทีตอนที่ข้าวเริ่มจะมีน้ำนมปลายรวงนะครับ ก็คือรอบ อาโมเล่เราจะใส่น้ำเข้าไป แล้วก็ ฉีดยาอะมอเล่นะครับแล้วเราก็ปล่อยทิ้งได้เลยครับไม่จำเป็นต้องใส่น้ำอีกแล้วครับจนกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับนี่คือรูปแบบการ ทำในแบบของผม เพราะว่า ข้าวเนี่ยถ้าเราไปวิทน้ำใส่หรือว่าไปใส่น้ำมากเกินไปในขณะที่ข้าวเนี่ยกำลังออกรวงเนี่ยข้าวจะหยุดการเจริญเติบโต ก็เหมือน ข้าวเนี่ยถ้าเราใส่น้ำเยอะ ข้าวเขาก็จะ หยุดการเจริญเติบโตเพราะว่าต้องการหาอาหารสะสมเข้าไปเลี้ยงลำต้นหรือว่าเลี้ยงใบแทนที่จะทิ้งเม็ดครับ นี่คือเหตุผลส่วน หลังจากที่เราใส่น้ำใส่ปุ๋ยข้าวมันก็จะเริ่มการเจริญเติบโตหรือว่ากินน้ำกินปุ๋ยโดยที่ตัวเองก็จะไม่ออกเม็ดหรือว่าไม่ละเม็ดอย่างเงี้ยออกมาให้เราได้เห็นฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหา ที่จะให้ข้าวเนี่ยออกรวงดีก็คือการ ปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเองนะครับ เนี่ยนะครับคือลักษณะที่ ข้าวอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยออกโผล่เพอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ควรจะให้น้ำมันแห้งไปเองนะครับคือเนี่ยน้ำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเติมเลยนะครับเนี่ยปล่อยให้มันแห้งเฉาะแฉะเฉาะแฉะแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ปล่อยไปเลยนะครับให้เฉาะแฉะอย่างเงี้ยคุณลองสังเกตจับภาพดูก็ได้นะครับตรงไหนที่น้ำขังตรงไหนที่น้ำเยอะเนี่ยข้าวจะไม่ค่อยออกรวงตรงไหนที่น้ำเฉาะแฉะหรือว่าน้ำไม่มีเนี่ยข้าวจะออกรวงออกรวงเสร็จก็จะออกรวงที่สมบูรณ์ออกรวงที่เสมอและก็เข้าเม็ดไว นี่เป็นเหตุผลแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ในการแก้ปัญหาในช่วงที่ข้าวกระทบหนาวกระทบอากาศผิดปกติ และก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อาจจะให้ทุกท่านเนี่ยมองแล้วก็เรียนรู้นะครับว่าการที่เราควรจะใส่น้ำเยอะเนี่ยเราควรใส่ตอนไหนควรที่จำเป็นจะขาดน้ำควรขาดตอนไหนก็ หลังจากนี้นะครับนี่ผมอธิบายให้ฟังนี่นะครับหลังจากท้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ ข้าวกำลังเป็นแบบนี้นะครับนี่กัดหางปลาทูเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นปลาทูแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็เรียกว่าท้องแยะนะครับท้องเริ่มกลมเริ่มแยะแบบนี้เราอัดน้ำใส่ นะครับเสร็จแล้วเราอัดน้ำใส่ไม่ต้องเยอะอัดน้ำใส่แค่เสมอนาเสมอดินนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเสมอนาเสมอดินเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เราก็ฉีด ออติว่าในช่วงลักษณะข้าวเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับฉีดออติว่าไปแล้วแล้วก็อยู่ในลักษณะแบบนี้บ้างในออติว่านะครับเพื่อเร่งปุ๋ยกงปุ๋ยเกล็ดใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะเริ่มยุบครับน้ำเนี่ยจะเริ่มยุบแห้งแบบนี้นะครับแบบในดินที่ท่านเห็นเนี่ยน้ำจะเริ่มยุบแห้งข้าวก็จะเริ่มออกรวงเร็วขึ้นไวขึ้นโดยที่ เราไม่ต้องใส่น้ำลงไปแม้แต่หยดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เลยนะครับปล่อยให้น้ำมันแห้งไปจนกว่าดินเนี่ย จะเดินลงไปนุ่มๆนะครับ นุ่มในขณะที่ดินใส่ลงไปนุ่มๆปุ๊บเนี่ยข้าวจะเริ่มออกรวงหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะอัดน้ำอีกทีหนึ่งในช่วงที่เขาตากเกสรเกือบจะหมดครับเหลือเกสรโคนๆในขณะที่เขากำลังตากเกสรเหลือโคนๆปุ๊บเนี่ย เราก็จะอัดน้ำใส่เข้าไปแล้วกว่าจะอัดน้ำเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะฉีดยาอะโมเล่เป็นรอบสุดท้ายพอดี หลังจากนั้นก็จบครับเราก็จะปล่อยแบบนั้นไปเลยจนกว่าดินจะแห้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาสังเกตเมล็ด นะครับหรือสังเกต เมล็ดข้าวว่าเข้าน้ำนมดีไหมน้ำแห้งก่อนที่เม็ดข้าวจะเข้าน้ำนมดีไหมถ้าเม็ดข้าวเข้าน้ำนมดี เต็มเมล็ดแล้วเหลือแค่โคนๆก็ไม่ต้องวิดน้ำใส่ครับปล่อยไปเลยข้าวจะสุกแล้วก็จะได้น้ำหนักดีเสมอครับ แต่ถ้า เราอยากจะให้มันได้น้ำได้เนื้อจริงๆก็อัดน้ำเพิ่มได้ครับในลักษณะที่ข้าวเหลือโคนรวงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของผมเนี่ยนะครับผมก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งเนี่ยนะครับเนี่ยปล่อยให้น้ำมันแห้งเฉาะแฉะนะครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าการที่เราปล่อยให้น้ำมันแห้งในลักษณะที่ข้าวกำลังจะออกรวงเนี่ย ซึ่งช่วยให้ข้าวออกรวงเสมอแล้ว ยังช่วยให้ข้าวเนี่ย ท้อง แล้วก็สุกพร้อมกันด้วย และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในบรรดาความเดือดร้อนมากที่สุดก็คือเรื่องเพี้ยครับ เพี้ยจะไม่ระบาดเพราะว่าเราปล่อยในการทำเปียกทำแห้งอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะมีน้ำออกรวงอะไรเราก็จะทำแห้งอยู่ตลอดนี่ก็เป็นเทคนิคของผม ซึ่งเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอธิบายตามความเข้าใจ ให้ฟังในแบบของผมพี่ก็เอาไปประยุกต์ในความเข้าใจในแบบของพี่ ผมไม่รู้หรอกว่าพี่กับผมความเข้าใจแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยววันหลังผมก็จะทำคลิปแนวๆแบบนี้มาอีกนะครับอีกสัก 2-3 คลิปเพื่อให้ทุกท่านทำความเข้าใจ ทุกท่านลองสังเกตตรงข้าวมุมที่ออกสมบูรณ์ดี 1. แสงแดดเข้าถึง ลมเข้าถึงอากาศผ่านถ่ายเทได้ดีแล้วทำไมที่ลุ่มงามแบบนี้ น้ำก็ไม่มี ข้าวยังไม่อยากจะออกรวง แล้วก็มีหนอนมีอะไรวุ่นวาย ถามว่า ถ้าเราใส่น้ำไปในลักษณะที่ข้าวงามแบบนี้ยิ่งไม่ทำให้ออกรวงใหญ่เลยครับ ยิ่งทำให้ข้าวตรงเนี้ยเกิดปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงอีกต่างหาก และทำให้ข้าวเนี่ยสุกไม่เสมอกันส่วนที่ออกนั่นก็จะสุกก่อนงวยก่อน ส่วนที่อยู่ร่มไม้ก็ยังไม่สุกเพราะว่ามันเกิดจากความสมบูรณ์ของน้ำของดินนะครับฉะนั้นเราถึงได้วิทน้ำให้เสมอดินแล้วปล่อยแห้งเมื่อมันปล่อยแห้งข้าวก็จะเริ่มออกรวงมาอย่างเสมอแล้วก็สมบูรณ์เมื่อออกรวงมาเสมอแล้วก็สมบูรณ์ปั๊บเนี่ย เราก็จะถึงใส่น้ำอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าใส่น้ำเร่งแป้งเข้าเม็ดครับ เราใส่น้ำ เข้าไปครั้งที่เราใส่ก็คือใส่น้ำเร่งท้องเร่งรวงอ่อน ให้ออกมาแบบที่ท่านเห็นแบบนี้ เมื่อมันออกมาแบบที่ท่านเห็นแบบนี้ เราก็จะปล่อยให้น้ำมันแห้งไป เสร็จแล้วเมื่อมันตากเกสรเสร็จ เราก็จะใส่น้ำอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าใส่น้ำเร่งเม็ดเข้าเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยสมบูรณ์ทั้งเมล็ด แล้วก็ป้องกันเรื่องเพลี้ย ป้องกันเรื่องหนอน ป้องกันเรื่องข้าว ทิ้งเมล็ดนะครับ เขาเรียกว่าไหลหรือว่างามใบเกินไป นี่ก็คือแนวทางของช่องของผมนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้นะครับไอ้ที่ลอยนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ หมาทั้งนั้นแหละครับ หมามันลุยมันเหยียบ นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของผม คุณลองสังเกตได้นะครับ ตรงไหนที่ดินยิ่งแห้ง ข้าวก็ยิ่งออกรวงดีนะครับ คุณลองสังเกตดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมยังมีความรู้มากมายที่อยากจะให้ทุกท่านเรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปทีละหน่อยนะครับ มันจะข้ามก้าวกระโดดไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ